รายการ Global ASEAN โดยกวี จงกิจถาวร และปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับอย่างต่อเนื่องและยาวนานพอคือสิ่งสำคัญ กองทุนบัวหลวง สอบถามเพิ่มเติมโทร 026746488 กด 8 นาทีนี้ต้องลงทุน RMF และ LTF กองทุนบัวหลวง บริษัทจัดการที่มีกองทุน 5 ดาวมากที่สุดในประเทศไทย สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Global ASEAN ค่ะ วันนี้ดำเนินรายการโดยดิฉันปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณนะคะ วันนี้เรามาดูสถานการณ์โลกกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาในเรื่องของอาเซียนของเราค่ะ เพราะว่าเป็นข่าวใหญ่ค่ะ เพราะว่าที่นิวยอร์กค่ะ เมื่อวานนี้จู่ๆก็มีคนร้ายนะคะ ซึ่งเป็นคนผิวดำค่ะ ก่อเหตุสะเทือนขวัญค่ะ ไปจ่อยิงตำรวจที่นิวยอร์กนะคะ เป็นตำรวจ2นาย ซึ่งอยู่ในรถลาดตระเวนนะคะ แล้วก็คนร้ายเนี่ยไปสังหารตำรวจทั้งสองคนก่อนที่จะฆ่าตัวตายตามหลังจากนั้นค่ะ ซึ่ง เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะทำให้บรรดาผู้นำกลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิของพลเมืองในอเมริกานี่ประณามเลยนะคะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันทำให้เกิดความวิตกว่าจะเกิดปฏิกิริยาสะท้อนกลับจากเหตุการณ์นองเลือดในครั้งนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการประท้วงที่พัฒนามาจากกระแสความไม่พอใจต่อการเสียชีวิตของไมเคิลบราวน์และอีริกการ์เนอร์นะคะ เป็นคนผิวดำ2คนค่ะที่เสียชีวิตเพราะว่า คนแรกนะคะไมเคิลบราวน์เนี่ยถูกตำรวจผิวขาวยิงนะคะที่เมืองเฟอร์กูสัน ส่วนอีริกการ์เนอร์เนี่ยเป็นคนผิวดำเหมือนกัน แล้วก็เสียชีวิตขณะถูกตำรวจล็อกคอที่นิวยอร์กค่ะ แล้วก็เรื่องนี้จุดกระแสความไม่พอใจในเรื่องการปฏิบัติงานของตำรวจนะคะ จนกระทั่งนำไปสู่การประท้วงทั่วประเทศค่ะ แต่พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้ มีความไม่พอใจในเรื่องของสีผิวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พอมีเหตุสังหารตำรวจนิวยอร์กล่าสุดเนี่ยทั้งหน่วยงานตำรวจแล้วก็นักการเมืองนะคะ หลายคนก็ออกมากล่าวโทษคนที่ประท้วงการเสียชีวิตของการเนอร์และบาวว่ามันเป็นการช่วยกระพือความเกลียดชังตำรวจนะคะ เรื่องนี้แพทริก ลินช์ประธานสมาคมการกุศลของตำรวจหรือว่า PBA นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มสหภาพแรงงานของตำรวจในนิวยอร์กก็ออกมาประณามผู้ประท้วงและนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งค่ะ แล้วก็บอกว่าคนเหล่านี้แหละออกมาตำหนิการทำงานของตำรวจก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็เลยตำหนิคนเหล่านี้บ้างว่าเป็นพวกมือเปื้อนเลือดค่ะ ส่วนครอบครัวของการเนอร์และบาวก็ออกแถลงการไม่ยอมรับการสังหารตำรวจทั้งสองนายนะคะขณะที่บรรดาผู้นำนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมืองก็ใช้ทั้งวิทยุและโทรทัศน์เป็นสื่อในความพยายามแยกการประท้วงออกจากการกระทำที่เป็นอาชญากรรมนะคะเรื่องนี้คอนเนอร์วิลเลียมบรูคส์ประธานกลุ่ม NAACP ซึ่งเป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมืองนี่แหละค่ะพูดในรายการ Face the Nation ของสถานีโทรทัศน์ CBS เลยนะคะว่าการเอาอาชญากรรมจากความวิกลจริตของมือปืนเพียงคนเดียวเนี่ยไปโยงกับการประท้วงอย่างสันติและเป็นความปรารถนาของประชาชนจำนวนมากทั่วประเทศที่รวมทั้งความเห็นแบบเดียวกันจากรัฐมนตรียุติธรรมหรือแม้กระทั่งประธานาธิบดีนั้นไม่เป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นความยุติธรรมกับพวกเขานะคะ สำหรับตำรวจที่ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงล่าสุดนะคะก็คือลาฟาเอลมอสวัย 40 ปี แล้วก็เหวินเจี้ยนหลิวนะคะวัย 32 ปี พวกเขาถูกจ่อยิงเสียชีวิตในระยะเผาขนภายในรถตรวจการที่ย่านบรุกลินเมื่อวันเสาร์ค่ะ ส่วนคนร้ายคือนายอิสมาอิลบรินสลีย์วัย 28 ปีก็ฆ่าตัวตายหลังเกิดเหตุ ก่อนที่เขาจะลงมือเนี่ยปรากฏว่าคนร้ายคนนี้เนี่ยได้โพสต์ข้อความใน Instagram ค่ะบอกว่าจะออกไปยิงหมูพวกเขาเอาชีวิตเราไป1เราเอาคืน2นะคะแล้วก็ยังติด #shoot the police RIP Garner RIP Brown ซึ่งเขาก็หมายถึงคนผิวดำ2คนที่เสียชีวิตเพราะตำรวจผิวขาวนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะก็คือการเนอร์เสียชีวิตหลังถูกตำรวจนิวยอร์กล็อกคอส่วนบราวน์ถูกตำรวจผิวขาวยิงเสียชีวิตที่เมืองเฟอร์กูสันรัฐมิสซูรีนะคะแล้วก็มีรายงานว่าทั้งคู่นั้นเป็นคนที่ปราศจากอาวุธด้วยนะคะในช่วงที่ ถูกตำรวจ ทำให้พวกเขาเสียชีวิตนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพิจารณาคดีของคณะลูกขุนแต่ว่าคณะลูกขุนก็ตัดสินใจนะคะไม่เอาผิดตำรวจทั้งสองเมืองค่ะ ก็มีรายงานด้วยนะคะว่าก่อนที่จะไปฆ่าตำรวจเนี่ยคนร้ายไปก่อเหตุยิงอดีตแฟนสาวของตัวเองที่นอกบ้านพักนะคะแต่ปรากฏว่าฝ่ายหญิงนั้น ได้รับบาดเจ็บก็จริงนะคะแต่ตอนนี้รู้สึกตัวแล้วค่ะ ส่วนคนร้ายเนี่ยก่อนที่จะลงมือก่อเหตุเนี่ยก็ยังได้เชิญชวนให้คนที่ผ่านไปมาเนี่ยไปติดตาม Instagram ของเขาก่อนจะลงมือด้วยนะคะและหลังเกิดเหตุนี่ทางอดีตนายกเทศมนตรีนิวยอร์กคนดังนะคะรูดอล์ฟ กุเลียนีก็ตำหนินายบิลเดอบลาซิโอนายกเทศมนตรีคนปัจจุบันของนิวยอร์กรวมถึงประธานาธิบดีบารักโอบามา นายอีริกโฮลเดอร์รัฐมนตรียุติธรรมผ่านทางรายการของสถานีโทรทัศน์ Fox News ค่ะบอกว่า คนเหล่านี้ใช้เวลาไป4เดือนก็เริ่มต้นตั้งแต่ประธานาธิบดีเลยนะคะที่เป็นคนสร้างบรรยากาศของความรุนแรงให้มันเข้มข้นให้เกิดความเกลียดชังต่อตำรวจในบางชุมชนพวกเขาควรจะละอายในการกระทำของตัวเองค่ะ ส่วนนายจอร์จปาตากี้อดีตผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กก็เรียกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่าเป็นผลของความแตกแยก ที่คาดการได้นะคะเพราะว่ามันเป็นผลมาจากคำพูดต่อต้านตำรวจของทั้งรัฐมนตรียุติธรรมแล้วก็นายกเทศมนตรีนิวยอร์กค่ะก็โดนกันเป็นรายๆไปเลยนะคะไล่เลียงตั้งแต่ประธานาธิบดีรัฐมนตรียุติธรรมแล้วก็นายกเทศมนตรีนิวยอร์กเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทั้ง3คนก็มีการออกมาแสดงความเห็นนะคะว่าไม่น่าที่จะ ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้นะคะตำรวจนั้นไม่ควรใช้ความรุนแรงอะไรต่างๆนานาก็เลยเหมือนกับว่าเป็นการกระพือโหมความไม่พอใจการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะก็อาจจะทำให้คนบางคนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะแยกแยะ ถูกผิดได้นะคะแล้วก็เลย กระทำการที่อุกอาจแบบนี้ค่ะก็เลยทำให้ตำรวจเองก็ไม่พอใจนะคะว่าพวกเขาถือว่าพวกเขาปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วแต่คนร้ายเนี่ยนะคะก็ มาฆ่าตำรวจนะคะแล้วก็ทำให้พวกเขานั้นนอกจากจะถูกประชาชนเกลียดชังแล้วยังตกเป็นเป้าของการโจมตีอีกด้วยเรื่องนี้ก็เลยทำให้เกิดความวิตกไปทั่วประเทศสหรัฐแล้วนะคะ อีก เรื่องหนึ่งค่ะก็คือ เรื่องของSony Picture ค่ะเพราะว่า ได้มีการเปลี่ยนใจแล้วนะคะว่า จะฉายหนังเรื่อง The Interview ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการสังหารผู้นำเกาหลีเหนือนะคะก็คือคิมจองอึนนะคะปรากฏว่าหลังจากทางแฮกเกอร์เนี่ยที่ไปแฮกข้อมูลไปโจมตีทางไซเบอร์ต่อโซนี่ประกาศนะคะว่าถ้าโรงไหนฉายหนังเรื่องนี้แล้วก็จะโจมตีให้เหมือนกับวินาศกรรม 11 กันยายนเลยก็เลยทำให้โรงฉายหนังทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่กล้าฉายหนังเรื่องนี้แล้ว Sony Picture ก็เลยต้องถอนการฉายหนังเรื่องนี้ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะในวันที่ 25 ธันวาคมแต่ล่าสุดค่ะทนายของ Sony Picture ชื่อว่าเดวิดบอยส์นะคะก็ให้สัมภาษณ์ในรายการ Meet the Press นะคะบอกว่า บรรดาผู้บริหารของ Sony เนี่ยตอนนี้ก็เปลี่ยนใจแล้วนะคะที่ตอนแรกยอมจำนนต่อคำขู่ของแฮกเกอร์จนต้องระงับการฉาย The Interview ที่มีฉากสังหารผู้นำเกาหลีเหนือเนี่ย ก็กำลังหัน มาคิดที่ว่าจะเปิดฉายในเร็วๆนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะคะแล้วเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยโซนี่ก็เพียงแค่เลื่อนฉายเท่านั้นเองนะคะโซนี่นั้นยกเลิกการฉาย The Interview ในวันที่ 25 ธันวาคมหลังจากแฮกเกอร์ขู่จะโจมตีโรงภาพยนตร์ที่ฉายภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะโดยบอกว่าการโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยไม่ใช่แค่ไซเบอร์แล้วจะโจมตีในโลกของความเป็นจริงเลย หลังจากที่ ประธานาธิบดีบารักโอบามานั้นก็ออกมาแสดงความผิดหวังนะคะในแถลงข่าวช่วงสิ้นปีตามธรรมเนียมของทำเนียบขาวแล้วค่ะว่าก่อนที่จะหยุดในวัน คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ซึ่งเป็นเทศกาลวันหยุดยาวเนี่ยประธานาธิบดีเขาจะต้องออกมาแถลงข่าวประจำปีนะคะซึ่งครั้งล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยเรียกให้นักข่าวผู้หญิงอย่างเดียวเลยนะคะนักข่าวหญิงล้วนเลยที่เขาตอบคำถามนะคะแล้วก็เขาก็พูดถึงเรื่องโซนี่เลยนะคะเขาพูดว่าโซนี่นั้นผิดพลาดที่ยกเลิกการฉายหนังเรื่องนี้และตัวเขาเองก็จะยื่นมือเข้าแทรกแซงเพื่อให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ออกฉายนะคะ ก่อนหน้านี้แฮกเกอร์ก็เผยแพร่ข้อมูลลับของ Sony Pictures ทางอินเทอร์เน็ตนะคะที่มีข้อความการสนทนาทางอีเมลนะคะระหว่างเอมี่ ปาสกาลประธานร่วมของ Sony Pictures นะคะกับสกอตต์ รูดินโปรดิวเซอร์ที่มีการพูดถึงรสนิยมในการดูภาพยนตร์ของโอบามาด้วยล่ะค่ะแล้วก็ ยังมีแผนการสร้างภาพยนตร์เจมส์บอนด์ตอนใหม่ด้วยนะคะ ที่ทางผู้บริหารโซนี่คิดจะเอานักแสดงผิวดำชาวอังกฤษวัย 42 ปีชื่อไอดริส เอลบามารับบทเจ้าของรหัส 007 แทนแดเนียล เครกแล้วก็ยังมีการ นินทาแองเจลิน่าโจลีด้วยบอกว่าแหมได้รับการเอาอกเอาใจ spoil กันเหลือเกินในภาพยนตร์เรื่องคลีโอพัตราที่เธอเป็นดารานำนะคะ แต่ว่าบอยซึ่งเป็นทนายของโซนี่ก็บอกว่าตอนนี้โซนี่กำลังอยู่ระหว่างการพยายามที่จะหาทางจัดจำหน่ายภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะว่าภาพยนตร์ตอนแรกเนี่ยมีกำหนดจะฉายตามโรงนั้นโรงนี้ทั่วประเทศปรากฏว่าบรรดาโรงภาพยนตร์ยกเลิกหมดเลยไม่กล้าเอาหนังไปฉายเพราะว่ากลัวคำขู่นะคะ ส่วนสำนักข่าว KCNA ของเกาหลีเหนือก็ขู่จะโจมตีหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐและสิ่งปลูกสร้างอื่นๆของคนอเมริกันโดยบอกว่ามีหลักฐานที่ชี้ชัดนะคะว่า รัฐบาลสหรัฐเนี่ยอยู่เบื้องหลังการกระทำที่ถือเป็นการชวนเชื่อเพื่อเล่นงานเกาหลีเหนือและขู่ด้วยว่าจะระเบิดทำเนียบขาวกระทรวงกลาโหมและแผ่นดินสหรัฐทั้งหมดแต่แม้ว่าจะขยายการทำสงครามน้ำลายเนี่ยแต่ว่าเกาหลีเหนือก็ยืนยันเสียงแข็งเลยนะคะว่าไม่รู้ไม่เห็นกับการโจมตีทางไซเบอร์ ต่อกลุ่มแฮกเกอร์ที่ใช้ชื่อว่า Guardians of Peace นะคะแล้วไม่ทราบด้วยว่ากลุ่มนี้มาจากไหนนะคะยังไงก็ยืนยันละค่ะว่า เกาหลีเหนือไม่เกี่ยวข้องนะคะ จากนั้นนะคะทาง สหรัฐก็บอกว่าไอ้เรื่องที่เกาหลีเหนือออกมาปฏิเสธเนี่ยไม่เชื่อนะคะแต่ประธานาธิบดีบารักโอบามาก็บอกว่าการกระทำของเกาหลีเหนือเนี่ยก็ยังไม่ถึงขั้นที่อาจจะเป็นการทำสงครามได้หรอกแต่ก็ถือว่าเป็นการสร้างความเสียหายให้กับในทางไซเบอร์มากกว่านะคะคิดว่าคือก็เหมือนกับว่าหมิ่นเกาหลีนิดนึงว่าเกาหลีเหนือคงไม่มีศักยภาพพอที่จะมาทำสงครามโลกครั้งที่3ได้อย่างที่เกาหลีเหนือขู่นะคะอันนี้ก็ผู้นำสหรัฐก็ให้ความเห็นในเรื่องนี้ค่ะ มาดูต่อนะคะด้วยเรื่องของ ทางอาเซียนของเรากันบ้างนะคะว่ามีความคืบหน้าอะไรนะคะขอท้าความไปที่ความช่วยเหลือ5ชาติ ในลุ่มน้ำโขงหน่อยนะคะที่มีการประชุมที่กรุงเทพนะคะคงจำกันได้ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะมีการประชุมลุ่มน้ำโขงนะคะหรือว่า GMS ที่กรุงเทพอะค่ะแล้วก็มี5ชาติในประเทศที่มีพรมแดนติดกับน้ำโขงแล้วก็ จีนนะคะก็มาเข้าร่วมการประชุมด้วยและครั้งนี้ถือว่าไม่เสียเที่ยวทีเดียวเพราะว่าจีนเสนอให้ความช่วยเหลือถึง 3,000 ล้านเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่า จีนนั้นนะคะได้ชื่อว่าเป็นผู้อุปถัมภ์รายใหญ่ของทั้ง5ประเทศนี้ก็ว่าได้นะคะในการแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ตอนนี้ ในส่วนของ ความช่วยเหลือนั้นนะคะก็รวมถึงการให้เงินกู้ยืมค่ะประมาณ 3,000 ล้านดอลลาร์นะคะแล้วก็ประเทศที่จะได้รับอานิสงส์ในเรื่องนี้ก็คือ กัมพูชาไทยเวียดนาม พม่า แล้วก็ลาวนะคะซึ่งก็มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการผลิตรวมทั้งการต่อสู้กับปัญหาความยากจนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นรายงานจาก สำนักข่าวซินหัวของจีนค่ะที่บอกว่า นายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงนะคะบอกว่าข้อเสนอนี้ประกอบด้วยทุนจำนวน 1,000 ล้านดอลลาร์สำหรับโครงการที่จะทำโครงสร้างพื้นฐาน 490 ดอลลาร์แล้วก็การต่อสู้กับปัญหาความยากจนนะคะและอีก 1,600 ล้านดอลลาร์จะเป็นสินเชื่อกู้ยืมพิเศษสำหรับการผลิตเพื่อการส่งออกซึ่งเรื่องนี้นะคะในหลี่เค่อเฉียงก็ได้กล่าวในที่ประชุมสุดยอดของผู้นำแผนงานความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงหรือว่า GMS อย่างที่บอกนะคะซึ่งเป็นครั้งที่5แล้วแล้วก็ไทยเป็นเจ้าภาพโดยบอกว่าจีนให้คำมั่นที่จะให้เงินทุนจำนวน 16.4 ล้านดอลลาร์ในการขุดลอกทางน้ำตามลำน้ำโขงเพื่อป้องกันภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะแล้วก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญในความพยายามของจีนที่จะยกระดับความร่วมมือจีนกับอาเซียนและก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับ5ประเทศเพื่อสร้างกรอบการทำงานที่กระชับความร่วมมือและนำพาความเป็นหุ้นส่วนรอบด้านของ GMS ไปสู่อีกระดับหนึ่งนะคะซึ่งเรื่องนี้ผู้นำจีนก็บอกด้วยนะคะว่าจีนวางแผนจะส่งออกความสามารถในการผลิตไฟฟ้าในระดับสูงการโทรคมนาคมเรื่องเหล็กเรื่องซีเมนต์ให้แก่เพื่อนบ้านบนเส้นทางขนส่งของภูมิภาค นอกจากนี้นะคะซินหัวรายงานว่าจีนจะจัดหาทุนให้แก่โครงการต่างๆด้วยข้อเสนอสินเชื่อกู้ยืมพิเศษการแลกเปลี่ยนสกุลเงินในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศและการเปิดให้เอกชนเข้ามามีบทบาทมากขึ้นค่ะ นายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงก็อยู่ในระหว่างการเยือนไทยนะคะซึ่งเป็นเวลา2วันตอนที่พูดถึงเรื่องนี้นะคะซึ่งเป็นการประชุมสุดยอดลุ่มแม่น้ำโขงคงจำกันได้ว่าเปิดฉากไปแล้วนะคะเมื่อวันศุกร์แล้วก็จีนบอกว่าจะสร้างทางรถไฟความยาว867กิโลเมตรในไทยแล้วยังจะซื้อข้าวจากเรานะคะอีก2ล้านตันอีกด้วยค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปในการประชุมสุดยอดผู้นำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในพม่าเมื่อเดือนก่อนนั้นผู้นำจีนก็ประกาศเสนอสินเชื่อไปแล้ว 20,000 ล้านดอลลาร์ให้กับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ไม่แน่ชัดว่าสินเชื่อที่ทางนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงเอามาประกาศที่กรุงเทพครั้งนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความช่วยเหลือที่มีการประกาศครั้งก่อนหรือไม่นะคะหรือว่าให้เป็นทุนก้อนใหม่ที่ไม่เกี่ยวข้องกันค่ะ ตอนนี้มาดูในเรื่องของเกาหลีใต้กันบ้างค่ะ นอกจากจีนแล้วเนี่ยยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้อย่างซัมซุงนะคะซึ่งครองตลาดอิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้เนี่ย กำลังจะไปเพิ่มการลงทุนที่เวียดนามอีก 20,000 ล้านดอลลาร์เลยนะคะถ้าเกิดกิจการในประเทศเวียดนามนั้นราบรื่นจริงๆประเทศไทยเราก็มีลูกค้าซัมซุงไม่น้อยเหมือนกันนะคะแต่ว่าดูเหมือนเขากำลังมองไปที่ตลาดเวียดนามซึ่งกำลังเบ่งบานอย่างมากเลยนะคะโดยกิจการยักษ์ใหญ่จากเกาหลีใต้ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นนักลงทุนต่างชาติรายใหญ่ที่สุดของเวียดนามเพราะว่ามีทุนจดทะเบียนมากกว่า 12,600 ล้านดอลลาร์ค่ะ รายงานจาก เกาหลีใต้นะคะซึ่งเป็นของกระทรวงการลงทุนและการวางแผน ของเวียดนามด้วยก็บอกว่าซัมซุงมีบทบาทสำคัญในโครงการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานหลายโครงการในเวียดนามแล้วก็มีการลงนามในบันทึกความเข้าใจกับกระทรวงอุตสาหกรรมการค้าในเรื่องการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังความร้อนขนาด 1,200 เมกะวัตต์ที่ภาคกลางของเวียดนามแล้วก็มีการศึกษาความเป็นไปได้ในขั้นตอนสุดท้ายในโครงการมูลค่า 2,450 ล้านดอลลาร์ซึ่งจะเสร็จสิ้นในปีหน้านะคะคือนอกจากซัมซุงเขาจะเป็นเจ้าของกิจการอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ยเขายังมีโครงการอื่นๆนะคะในภาคอุตสาหกรรมรวมทั้งการต่อเรือแล้วก็การก่อสร้างด้วยนะคะซึ่งซัมซุงก็แสดงความสนใจในแผนโครงการก่อสร้างสนามบินชื่อว่าลองแถ่งนะคะที่จังหวัดด่องนายตามรายงานที่เผยแพร่ในเว็บไซต์ของเวียดนามมาก่อนหน้านี้นะคะซึ่งทางรัฐบาลเวียดนามเองก็อนุมัติโครงสร้าง สนามบินแม้จะมีความวิตกเกี่ยวกับมูลค่าการก่อสร้างที่สูงถึง 7,800 ล้านดอลลาร์และแผนที่จะใช้ทุนของรัฐบาลให้ครอบคลุมค่าใช้จ่าย ครึ่งหนึ่งนะคะของ การระดมทุนที่เหลือผ่านพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็สินเชื่อ กู้ยืมนะคะในความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาอย่างเป็นทางการที่เรียกว่า ODA ด้วยซึ่งซัมซุงเองก็บอกว่าอยากจะมีส่วนร่วมในการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารแล้วก็ยังรวมถึงบริการภาคพื้นดินและการดำเนินของร้านค้าปลอดภาษีในสนามบินค่ะปัจจุบันท่าอากาศยานของเวียดนามเนี่ยเป็นกิจการของรัฐแล้วก็รัฐเป็นผู้ควบคุมดูแลการบริการภาคพื้นดินและร้านค้าต่างๆค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยซัมซุงก็ไปเจรจากับเวียดนามนะคะซึ่งโดยเฉพาะกิจการด้านโทรคมนาคมของเวียดนามคือเวียดเทลเพราะว่าต้องการพัฒนาระบบการจัดการสำหรับรถโดยสารท้องถิ่นแล้วก็การบริการด้านดูแลสุขภาพด้วยซึ่งเหมือนกับซัมซุงจะให้เข้าไปครอบคลุมทุกอย่างในเรื่องของอุตสาหกรรมการขนส่งแล้วก็การดูแลสุขภาพนะคะนอกจากนี้ยังวางแผนระดมทุน 2,600 ถึง 2,800 ล้านดอลลาร์เพื่อเปลี่ยนพื้นที่ขนาด 2,000 ไร่ ให้เป็นอู่ต่อเรือที่ใหญ่ที่สุดอันดับ1ใน10ของโลกค่ะ ซึ่งรายงานของทางเวียดนามเนี่ยมีการบอกว่าทางรัฐบาลจะสั่งให้กระทรวงคมนาคมกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้ากับหน่วยงานของรัฐในท้องถิ่นพิจารณาข้อเสนอของซัมซุงนะคะซึ่งถ้าเข้าไปเนี่ยถือว่าโอ้โหเวียดนามนี่จะพัฒนาทางอุตสาหกรรมแล้วก็ทางเศรษฐกิจที่ เรียกว่าก้าวกระโดดเลยก็ว่าได้เพราะในเอเชียเนี่ยอู่ต่อเรือหรืออุตสาหกรรมในเรื่องของโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยซัมซุงถือเป็นหนึ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นข่าวใหญ่แล้วก็เวียดนามจะน่ากลัวสำหรับไทยมากทีเดียวนะคะสำหรับการลงทุนขนาดนี้ของซัมซุงค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของ นโยบายของ IMF บ้างนะคะพูดถึงเรื่องการกู้ยืมแล้วก็มาพูดถึง IMF ซึ่งเป็น องค์กรที่ให้ความช่วยเหลือทางการเงินรายใหญ่ของโลกกันบ้างนะคะ มีรายงานว่านักวิจัยเขาชี้นะคะว่านโยบายของ IMF ในเรื่องการตัดงบรายจ่ายนั้นถูกบังคับใช้อย่างเข้มงวดแต่ว่ากลายเป็นการปิดกั้นเงินทุนที่ควรจะถูกผันไว้ใช้แก้ไขวิกฤตสาธารณสุขที่เพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉพาะในประเทศที่มีการระบาดของอีโบลาค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นความเห็นของนักวิจัยอังกฤษค่ะที่ชี้ว่า IMF นั้นมีส่วนทำให้การต่อสู้กับวิกฤตอีโบลาไม่ได้ผลค่ะ เรื่องนี้นะคะนักวิจัยบอกว่า เป็นนักวิจัยจากภาควิชาสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะคะกับอาจารย์มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดและก็วิทยาลัยสุขวิทยาและเวชศาสตร์เขตร้อนของลอนดอนนะคะได้ศึกษาความเชื่อมโยงระหว่างนโยบายของ IMF กับการลุกลามของอีโบลาก็เลยพบว่าโครงการปล่อยกู้ของ IMF นั้นเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประสิทธิภาพระบบสาธารณสุขในกินีไลบีเรียเซียร์ราลีโอนซึ่งเป็น3ประเทศที่อีโบลาระบาดหนักที่สุดซึ่งผลการศึกษาก็พบว่าแผนปฏิรูปที่ IMF เสนอกลับกลายเป็นตัวถ่วงความสามารถของระบบสาธารณสุขในการรับมือกับไวรัสมรณะที่ว่านี้นะคะและต้นเหตุสำคัญที่ทำให้อีโบลาแพร่กระจายอย่างรวดเร็วก็คือความอ่อนแอด้านสาธารณสุขและน่าเสียดายนะคะถ้าสาเหตุที่แท้จริงถูกมองข้ามไปนะคะ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่านโยบายที่ IMF ใช้มีส่วนทำให้ระบบสาธารณสุขใน3ประเทศขาดแคลนทั้งงบประมาณบุคลากรและการเตรียมการที่ดีนะคะแล้วก็บอกว่านโยบายที่ IMF ไปใช้กับ3ประเทศนี้ก่อนการระบาดของอีโบลาเนี่ย ก็พบว่าระบบสาธารณสุขใน 3 ประเทศอ่อนแอลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เพราะว่า IMF ไปตั้งเงื่อนไขปฏิรูปเศรษฐกิจที่ทำให้รัฐบาลต้องตัดทอนงบประมาณ ลดเงินเดือนพนักงานในภาคสาธารณะ และกระจายอำนาจด้วยสาธารณะด้านสาธารณสุขนะคะ เรื่องนี้ก็เลยทำให้ทาง IMF นั้นถูกโจมตีอย่างหนักเลยนะคะ เขาบอกว่าเมื่อปี 2556 เนี่ย ก่อนที่ อีโบลาจะระบาดเนี่ยทั้ง 3 ประเทศเนี่ยได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขกู้ยืมที่ IMF กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด ก็เลยไม่สามารถเพิ่มรายจ่ายใดๆได้โดยเฉพาะในด้านสาธารณสุข เพราะฉะนั้นการลดค่าแรงพนักงาน ก็เลยทำให้3ประเทศทั้ง 3 ประเทศไม่สามารถจ้างพยาบาลและแพทย์ในอัตราเงินเดือนที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นคนก็เลยหนีกันไปหมดเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะทำงานได้เพราะว่าเขาก็ไม่พอกินไม่พอใจ พอเกิดการระบาดของอีโบลาขึ้นมาเนี่ย คนที่ทำงานในด้านนี้เนี่ยก็เลยขาดแคลนนะคะ และที่สำคัญคืองานที่เสี่ยงตายแบบนี้ก็ไม่มีใครอยากทำนะคะ และที่สำคัญคือทั้งหมอและพยาบาลเองก็ติดเชื้อกันเป็นทิวแถวเลยนะคะ เรื่องนี้ทางโฆษก IMF ก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยก็ได้จัดสรรเงินทุนฉุกเฉินจำนวน 130 ล้านดอลลาร์เพื่อช่วยสู้วิกฤต อีโบลาแล้วก็เตรียมจะมอบวงเงินช่วยเหลือเทียบเท่ากันนี้ต่อรัฐบาลกินีไลบีเรียและซีราเลโอนในปีหน้านะคะ แต่ก็อยากจะบอก IMF เหมือนกันว่ามันคงจะสายไปแล้วนะคะ บุคลากรเขาสูญเสียไปมากมายเลยนะคะ นับตั้งแต่อีโบลาระบาดนี่แหละค่ะ วันนี้เวลาของ Global ASEAN หมดลงแล้วค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ พร้อมด้วยเรื่องในอาเซียนแล้วก็ โลกของเรานะคะ ดิฉันปิยรมณ์ ทรัพย์สุวรรณขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย